ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว slow motion หน่อย เวลาผมเปิดเขียวเนี่ย ทุกอย่างมันจะเปิดพร้อมกันหมดอันนี้ช่างมันนะ คิดซะว่ามันอยู่แถวเดียวกัน ทุกอย่างมันจะเปิดพร้อมกันหมด แต่ทีเนี้ยพอปิดใช่ไหม มันจะต้องปิดทีละชั้น ตึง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  ปิดทีละชั้นนะครับ ปิดชั้นนี้ก่อน ปิดชั้นนี้ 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 แล้วชั้นตรงกลางนี้จะต้องเปิดทีหลัง เดี๋ยวนะ ปิด พอปิดปุ๊บ ปิด มันอาจจะนานหน่อยอ่ะ เพราะผมไม่ได้ตั้ง เวลา แม่งปิดพร้อมกันเลย no ดาเม ดาเมเราต้องค่อยๆปิดสิทีละชั้น อันนี้ อ๋อ อันนี้ปิดก่อน อันนี้ปิดก่อนก็คือปิดเลย บรรทัดนี้ปิดเลย ส่วนบรรทัดนี้เป็นวิที่1นาที ส่วนบรรทัดนี้จะเป็นวิที่2นาที เอ้ย2วินาที ส่วนบรรทัดนี้จะเป็นวินาทีที่3ส่วนอันนี้เดี๋ยวตั้งวินาทีที่3เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดู test ไปเลย เปิด ปิด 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 เรียบร้อย อันนี้วินาทีที่3ส่วนวินาทีที่4เนี่ย น่าจะเป็นของอันนี้ วินาทีที่4ก็คือเปิดอันนี้ เรามีตัวชะลอในการเปิดอยู่ กลับมาเปิดอีกครั้ง หลังทุกครั้งที่ปิด เดี๋ยวเราจะเปิดใหม่ เปิด ปิด เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไปไหน ฮัลโหล ไปไหน ฮัลโหล <laughs> ไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวไปไหน คืออันนี้แค่ test อยู่ ไปกันเลย แล้วเปิด อ้าว มันเหมือนช้าไปหน่อย ช้าไปหน่อย เพราะว่าอันนี้มันมาเข้าที่วิที่2เนาะ มันมาวิที่2เพราะฉะนั้นเราต้องลบไป2วิหรือเปล่า น่าจะใช่ <laughs> ไปเฉย เฮ้ย แล้วผมเซตให้ออกไปไหนวะเนี่ย ผมได้เซตบินไปอีกดาวเหรอ เซตไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ออกไปเฉยเลย เดี๋ยว